ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะ test ในส่วนของเครื่องที่ราคาน่าจะจับต้องได้อีกหนึ่งเครื่อง เครื่องนี้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ CPU ฮะ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ตัวนี้ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ GHz ตัว Motherboard Gigabyte ครับ เอช สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม เอส ทู วี สาม ครับ แล้วก็ RAM ผมต้องให้ bus สองพันหกร้อยหกสิบหก ไป เพราะว่า Mainboard หรือว่า CPU ไอ สาม นั้นตัว Gen สิบ มัน support สูงสุดแค่ bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ ก็คือ RAM จาก G-Skill Ripjaws ห้า ครับ สิบหก กิก Dual Channel ครับ การ์ดจอเป็นของ Colorful ครับ GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ฮะ นี่คือ Storage จาก Samsung SSD เก้าแปดศูนย์ ความจุ สองร้อยห้าสิบ กิก แล้วก็ Power Supply ครับ Antec Atom วี ห้าห้าศูนย์ ตัวปกติที่ทาง iHAVE ใช้ เพราะว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ไม่ได้กินไฟอะไรเยอะขนาดนั้น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เพียงพอ เคส Nubwo Horizon White ถ้าใครไม่ชอบ อาร์ จี บี สั่งปิดไฟได้ เหมือน Take Me Out ถ้าคุณไม่ชอบก็ปิดไฟครับ ถ้าคุณชอบคุณก็เปิดไฟไว้ <laughs> CPU Z ครับ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สูงสุด สี่จุดสี่ GHz Mainboard Gigabyte เอช สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม เอส ทู วี สาม ตรงนี้ รองรับ พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เอส พี ดี ก็จะเป็น RAM G-Skill Chip Hynix ตรงนี้ กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ตัว Super จาก Colorful RAM สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก ชิป Micron หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต CUDA Core หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ Bandwidth หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต ความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ กราฟิกตรงนี้ปรับ High Forza Horizon ห้า เกมรถที่ภาพสวยที่สุดใน พี ซี ณ เวลานี้ frame rate เฉียดเฉียด หนึ่งร้อยยี่สิบ ยืนพื้นได้ที่ ร้อย บวกบวก CPU ทำงาน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิ CPU ห้าสิบสี่ องศา ดังนั้นชุดน้ำปิดไม่จำเป็น ยกเว้นถ้าอยากจะใส่ การทำงานของการ์ดจอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แรมการ์ดจอกิน สามจุดห้า กิก แรมเครื่องกิน แปดจุดห้า ก็ไม่แย่นะครับ ลองพิจารณาดูครับ ต่อไปฮะ ไฟว์ เอ็ม Full เอช ดี ครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เป็น On ครับ ทุกอย่าง High หมด Frame Rate นั่นไง กูว่าแล้ว ไอ้เสือ ผู้เล่นตอนนี้ในเมืองทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสี่ คน frame rate อยู่ในจุดที่น่าพอใจ ดูให้เป็นแนวทางได้ครับ ดังนั้น frame rate จะอยู่ประมาณช่วงนี้ โอ้ย เห็นปะโอ้ย แต่ไอ้ลวด เป็นขบวนเลย ตรงนี้ประมาณนี้ อือหือ อืม ชนกูเถอะ ถ้าอย่างนั้นอะ frame rate ตอนเนี้ยเจ็ดสิบกว่าเฟรม ปรับ high ทั้งหมด มันแล้วแต่วันด้วยนะ มันก็สามารถที่จะแบบเล่นได้แบบ โอ้ ก็เหลือๆนะ เอาจริงๆ เฮ้ย ก็โอเคนะ อยู่ในระดับที่รับได้ครับ เจ เค นี่หว่า พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 เดี๋ยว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 ทำทำงานอยู่ ทำงานอยู่ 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 test สเปคอยู่ test สเปคอยู่ <laughs> แกล้งพี่สมดีกว่า
คอมสเปคนี้นะครับ
พี่สม
ไม่มีทาง lag นี่อยู่ในเลเบลขนาดอยู่ในแถว
คอมดีต้อง iHAVECPU ครับหนูการันตีได้ครับ iHAVECPU ครับ
ที่ที่ lag ที่สุดแล้วยังวิ่งลื่นขนาดนี้
เห็นไหมประมาณนี้หกสิบกว่าเฟรมตรงนี้ เดี๋ยวเราไป Warzone กันต่อครับ ดูทรงแล้วอันเนี้ยปรับต่ำสุดหมดเลยนะ Texture Streaming เป็น Standard Quality นะครับ คือถ้า Warzone มาเล่นได้อะ พับ จี เอาดิ โอ้โห ไม่ตาย ซ้ำ เอาไง ทำไม ทำไม ร้อยเฟรมครับ ง่ายๆสำหรับ Warzone เกินอยู่ด้วยซ้ำไป ปรับต่ำสุดที่ Full เอช ดี ครับ นี่เจอละ scope เปิด scope มา ยิง เก็บสองว่ะไอเสือแป๊บนึงยิงตัวนี้ก่อน เปิดมาซ้ายอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห สวยงามชีวิตได้ด้วยชีวิตครับ ร้อยสิบ เฟรมครับ ร้านไหนร้านอัปเดตบ้างผมร้านผมนี่แหละครับ ผมเป็นเจ้าของครับ ไลฟ์สดด้วยครับเป็นผมผมซื้อเอาจริงๆไอเสือซื้อปะเครื่องนี้สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบซื้อปะไอบอสซื้อปะซื้อสองเครื่องละ ไปดูกันฮะ Far Cry หกฮะ <laughs> ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้บาร์ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ปรับกลางนะ เฮ้ย ดูดิ ก็ไม่แย่นะทำเป็นเล่นไปสำหรับ Far Cry หก ตัวนี้ครับ แปดสิบ เฟรมสำหรับ Far Cry หก ถ้าเราจะใส่เนี่ย เราเล็งปั๊บยิง <laughs> ตกรถคาที่เรียบร้อยฮะสำหรับ system นี้ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ครับ ฝากไว้ด้วยครับผมนะครับ เจอกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
หรือมันอาจจะสายไป ที่จะขอให้เธอกลับมาหรือมันผิดที่ฉันเองที่ทำอะไรไม่ทันเวลาแต่ฉันลองแล้วทุกทางเพื่อที่จะย้อนให้เธอกลับมาและมันก็ไม่มีเลยสักทางที่ฉันจะหมุนเข็ม